สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามรายการของผมทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอส่งกำลังใจนะครับ ให้กับพี่น้องทหารหาญทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ปฏิบัติหน้าที่นะครับ คลาดแคล้วจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ แม้ว่าลิเวอร์พูลจะพลาดดีลของอองตวนเซเมนโยไปแล้วก็ตามนะครับ ดีลของอองตวนเซเมนโยจะเสร็จสิ้นนะครับ กับแมนซิตี้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเรียบร้อยนะครับ ซิตี้ก็ได้เซเมนโยไป แต่ดีลที่ลิเวอร์พูลโฟกัสวันนี้คือดีลของมาร์คเกฮีต่างหาก ลิเวอร์พูลนะครับต้องการเซ็นสัญญากับมาร์คเกฮี ข่าวก่อนหน้านี้ก็คือลิเวอร์พูลอาจจะรอมาร์คเกฮีนะครับจนจบฤดูกาลนี้นะครับ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันเปลี่ยนไปละ คือลิเวอร์พูลจะดำเนินการดีลของมาร์คเกฮีให้เสร็จนะครับ ก็ต้องรอดูกัน การมาของมาร์คเกฮีเนี่ยจะทำให้ลิเวอร์พูลนะครับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ แข็งแกร่งขึ้น และอาจจะเป็นจุดหมายปลายทางของโคนาเต้ก็ได้ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ โคนาเต้ยังไม่ประกาศสัญญาฉบับใหม่แบบนี้ น่าจะไปแน่ๆล่ะนะครับ มันยังมีเวลาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ลิเวอร์พูลอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้ ส่วนอเล็กซานเดอร์ อิซัก เดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมมีเวลาไม่เยอะนะครับ ขออนุญาตเข้ารายการเลยครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลกันในช่วงเช้านี้กันเลยนะครับ ข่าวที่หนึ่ง วันนี้ผมเริ่มต้นที่เรื่องราวของข้อตกลงสุภาพบุรุษ ใครก็รู้นะครับว่ามาร์คเกฮีเป็นคนที่รักษาสัญญาเป็นสุภาพบุรุษนะครับ รายงานเช้าวันนี้นะครับมีสองฉบับ ฉบับที่หนึ่งนะครับเป็นเรื่องราวของลิเวอร์พูลนะครับยังเป็นตัวเต็งสำหรับการคว้าตัวมาร์คเกฮีในตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับ แม้ว่าข่าวการย้ายทีมนะครับสำหรับโคนาเต้ยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ และก็มีแนวโน้มที่จะออกจากลิเวอร์พูลชัดเจนนะครับ ทีนี้ลิเวอร์พูลนะครับก็จะปล่อยโคนาเต้ออกไป แต่อย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ สัญญาสุภาพบุรุษ นี่คือเงื่อนไขลับที่ลิเวอร์พูลได้ตกลงกับมาร์คเกฮีนะครับไว้แล้ว ในสื่อต่างประเทศรายงานว่านะครับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับพอขึ้นปี สองพันยี่สิบหก นะครับปีใหม่นะ ลิเวอร์พูลอาจจะเซ็นสัญญากับมาร์คเกฮีได้เลย เพราะสัญญาสุภาพบุรุษที่ทำไว้แล้ว agreement นะครับ ทีนี้ในส่วนของท่ามกลางนะครับการแข่งขันเนี่ยโคนาเต้ชัดเจนนะครับไม่ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลในวันนี้ วันนี้ยังไม่ต่อนะ ถ้าไม่ต่อคือไม่ต่อ แต่อย่างไรก็ตาม แนวรับต้องมีคนมาแทน ลิเวอร์พูลนะครับได้ทำข้อตกลงสัญญาสุภาพบุรุษกับดีลของมาร์คเกฮี ผมอ้างอิงข้อมูลนะครับจาก Sky Sport ผ่าน The Mirror Football ยืนยันแล้วเกฮีมีข้อตกลงสุภาพบุรุษจริง และเชื่อว่านะครับไม่ว่าทีมใดก็ตามที่มาแข่งขันในดีลของมาร์คเกฮีลิเวอร์พูลจะได้เปรียบ ในส่วนของลิเวอร์พูลนะครับไม่ได้สู้แค่ทีมเดียวนะ แต่หมายถึงกับบาเยิร์นมิวนิก เรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาซึ่งในเวอร์ชั่นต่อไปท่านจะไปฟังรายละเอียดอื่นนะ แต่ผมพูดในหัวข้อสัญญาสุภาพบุรุษนะครับอาร์เน่ สล็อตนะครับโฟกัสที่ทีมปัจจุบันนะครับและที่สำคัญก็คือในส่วนของตลาดนักเตะนะครับความคิดเห็นของผมมีแค่สองเกมข้างหน้าเท่านั้นก็คือหน้าที่ของอาร์เน่ สล็อตคือทำทีมปัจจุบัน หน้าที่ของการเสริมทัพเป็นหน้าที่ของริชาร์ดฮิลอาร์เน่ สล็อตย้ำนะครับว่าผู้เล่นทุกคนต้องพร้อมสำหรับการลงสนามแฟนบอลจะมีบทบาทสำคัญมากทีนี้อาร์เน่ สล็อตนะครับก็จะดึงฮาวิเอเลียตกลับมาไหมเดี๋ยวมีประเด็นของฮาวิเอเลียตอยู่นะครับซึ่งเขาตั้งคำถามไปละทีนี้สรุปนะครับลิเวอร์พูลมีข้อแรกนี่คือลิเวอร์พูลมีแน่ๆล่ะคือเงื่อนไขนะครับ Gentleman Agreement กับมาร์กิฮีไว้แล้วนี่คือข้อผูกใจเป็นเงื่อนไขลับนะครับสัญญาลูกผู้ชายแล้วก็เงื่อนไขนะครับมาร์กิฮีเนี่ยจะรอจนตลาดนักเตะก็ได้มาฟรีก็ได้นี่คือเรื่องราวนะครับที่มาร์กิฮีมีโอกาสมาอยู่กับลิเวอร์พูลมากแฟนลิเวอร์พูลต้องลุ้นกันนะครับมาวิเคราะห์การมาของมาร์กิฮีคาดการณ์ว่าสัญญาลับเนี่ยก็คือสัญญาสุภาพบุรุษตรงนี้คือกุลเต้นะครับส่อแววอำลาถ้าประกาศเนี่ยคงประกาศนานแล้วล่ะแต่กีฮีมีความชัดเจนเมื่อคืนนี้ก็ยิงเมื่อคืนนี้เหมือนใครยิงอ่ะเหมือนกีฮีป่ะไม่แน่ใจนะแต่กีฮีไม่ได้แสดงอะไรมากมายนะครับจุดจุดจุดเสี่ยงเดียวนะครับก็คือการแข่งขันกับทีมยักษ์ใหญ่ฉะนั้นสัญญาสุภาพบุรุษใช้ได้เสมอรอดูกันนะครับเรามาต่อกันที่เรื่องราวของอองตวนเซเมนโยนะครับของสิ่งไหนจะเป็นของเรามันก็เป็นของเราอยู่วันยังค่ำนะครับถ้ามันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อยู่วันยังค่ำมันแหละนะครับอองตวนเซเมนโยนะครับเลือกสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมันมีเหตุผลในสื่อต่างประเทศนะครับเดวิดออสตินแห่งเดอะแอตแลนติกนะครับได้ออกมา confirm เรียบร้อยนะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็สามารถที่จะใกล้ปิดดีลนะครับในดีลของอองตวนเซเมนโยซึ่งเขาตกลงไปเล่นให้กับเป๊ปกาดิโอลาแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับในส่วนของลิเวอร์พูลเองนะครับก็ได้ตกลงรายละเอียดส่วนตัวกับอองตวนเซเมนโยไปแล้วนะครับโดยเฉพาะริชาร์ดฮิลนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับแมนยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลแล้วก็สเปอร์สามทีมก็ต้องผิดหวังกันไปนะครับทีนี้เซเมนโยนะครับจะพาเป๊ปกาดิโอลาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่านี้ก็สุดแท้แต่ขุมกำลังนะครับทีนี้จะบอกว่าตอนนี้นะครับในส่วนของการเลือกไปที่นั่นเนี่ยนะครับมันมีตำแหน่งของกิริมี่โดกูแล้วก็ฟิลฟิลโฟเดนคือยังไงก็ตามอ่ะ เซเมนโยนะครับตอนนี้ก็ได้ตกลงชัดเจนละทีนี้เซเมนโยเนี่ยนะครับในสื่อเนี่ยเขาบอกกันว่า ดีลนี้นะครับลิเวอร์พูลกับเนอร์สล็อตจะต้องทำยังไงต่อ เมื่อเซเมนโยนะครับไปอยู่ที่นั่นเนี่ยนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลได้โน้มน้าวนะครับในการคว้าตัวเซเมนโยแต่อย่างไรก็ตามตัวนักเตะได้เลือกแล้วเลือกแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับตัวของเซเมนโยเนี่ยสามารถเป็นตัวจริงได้เลยนะแต่สโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็มีตำแหน่งของผู้เล่นหลากหลายซึ่งดูแล้วนะครับไม่ต่างจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยแต่สิ่งที่ทำให้เซเมนโยตัดสินใจก็คือการลุ้นแชมป์นะครับต้องยอมรับว่าในปีนี้นะครับเซเมนโยเนี่ย อาจจะกลายเป็นทีเด็ดสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับจุดหมายปลายทางของเซเมนโยก็คือการไปเล่นให้กับแมนซิตี้อันนี้ชัดเจนนะครับทีนี้ในกรณีที่เซเมนโยเนี่ยนะครับไม่ได้เลือกลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเหลือใครก็จะเหลือฮูโก้อิกิติเก้นะครับแล้วก็เหลือเฟเดริโกเคียซ่านะครับโมซาลาก็ไปรับใช้ชาตินะครับเดี๋ยวกลับมาอิซักก็บาดเจ็บยาวกักโปก็บาดเจ็บสิ่งที่ลิเวอร์พูลเหลือนะครับก็คือการใช้ดาวรุ่งเข้ามาช่วยไม่ว่าจะเป็นเอ็นกูโมฮาหรือคนอื่นที่เหลือนะครับ สรุปเซเมนโยเลือกแมนเชสเตอร์ซิตี้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ดีลจะเสร็จไม่กี่วันข้างหน้านะครับลิเวอร์พูลแมนยูสเปอร์นะครับก็ไปหาตัวเลือกใหม่นะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับแม้ว่าตอนนี้นักเตะจะบาดเจ็บเยอะสไตล์นะครับถ้าเอาตรงๆนะ เซเมนโยเหมาะกับแมนซิตี้จริงๆสไตล์เขาอะแล้วก็มากกว่าลิเวอร์พูลโรดดี้คุมกลางนะครับจะทำให้ศักยภาพของเซเมนโยนี่ออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเรียกว่าการลุ้น top four สนุกปีนี้นะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับก็ยินดีกับแมนซิตี้เขาด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ คือตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยพอพลาดเซเมนโยปุ๊บลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวใคร ล่าสุดนะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่านะครับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับสนใจ เมลฟิสเดปาย ลิเวอร์พูลสนใจเมลฟิสเดปายนะครับเป็นดีลที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับจริงๆเมลฟิสเดปายเนี่ยเคยล้มเหลวกับแมนยูไนเต็ดเมื่อก่อนแต่ตอนนี้นะครับเขากลายเป็นดาวยิงสูงสุดนะครับของทีมชาติฮอลแลนด์ ตอนนี้ คือผมจะบอกว่า คือเดปายวัยสามสิบเอ็ดปีเล่นให้กับโคริเทียนนะครับอำลาแอตเลติโกมาดริดไปคือคือจริงๆอ่ะลิเวอร์พูลสามารถหา ดึงเดปายมาได้นะครับแต่นี้ก็ต้องฟังหูไว้หูก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวข้อมูลน่ะอยู่ในการทีมทอล์กทีนี้ในส่วนของนักเตะอีกคนนึงนะครับก็คืออเล็กซานเดอร์โซรอสกองหน้าวัยสามสิบปีของแอตเลติโกมาดริดนะครับเคยไม่ประสบความสำเร็จกับคริสตัลพาเลซ แต่ตอนนี้นะครับก็ยิงในลาลิก้าไปเกือบห้าสิบลูก ทีนี้นะครับประสบการณ์เนี่ยมันมีนะ สรุปนะครับลิเวอร์พูลตอนนี้นะครับอาจจะพิจารณาในการดึงดึงตัวแบบอาจจะยืมตัวโซลอสอเล็กซานเดอร์โซลอสวัย สามสิบ ปี หรือไม่ก็จะดึงเมมฟิสเดปายมาจากโคริเทียน เพราะว่าตอนนี้นะครับเป็นดาวยิงสูงสุดทีมชาติฮอลแลนด์ไปแล้ว เมมฟิสเดปายเนี่ยเคยเล่นให้กับแมนยูมาด้วยนะ แต่เขาอาจจะดึงมาลิเวอร์พูลเพราะอะไร เพราะฟันได กักโป และอันกาเบนเบิร์ดอยู่ที่นี่ ฉะนั้นฝีเท้าของเมมฟิสเดปายยังใช้งานได้อยู่ นี่คืออดีตเด็กนักเตะแมนยูที่เป็นข่าวลิเวอร์พูลวันนี้มันอยู่ในรายการทีมทอล์กนะครับ ก็ตอนนี้นะครับถามว่าลิเวอร์พูลจะเพิ่ม shortlist ไหม ตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลก็กำลังจับตามองอีกอร์เทียโก คนนี้เป็นกองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ อีกอร์เทียโกเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ลิเวอร์พูลกำลังมองต่อจากเดฟิดเดปายแล้วก็อเล็กซานเดอร์โซรอสรายงานจากเคิร์กออฟไซด์นะครับเขาบอกว่าเทียโก้คนนี้นะครับเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ร้อนแรงที่สุดในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะ ปีที่แล้วอีซักก็ร้อนแรงซื้อมาแล้วเป็นยังไง อันนี้ก็แซวเล่น คือผมจะบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลที่ชัดเจนก็คือลิเวอร์พูลกำลังโฟกัสกองหน้าหลายคน แต่อาจจะไม่ได้เซ็นทั้งหมด นั่นก็คือดีลที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับในตอนนี้นะ ในส่วนของ มาร์กีฮีที่เราไปเมื่อกี้ฟอร์ดพอจอยกับโรมาโน่ก็บอกไปแล้วนะครับว่ามันมีโอกาสนะครับที่มาร์เกฮีนะครับ คือมันอยู่ที่ตัวนักเตะตัดสินใจที่จะคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกกับคริสตัลพาเลซก่อนหรือเปล่า คือมันก็จะมีข่าวมาจากโรมาโน่ว่าณตอนนี้นะครับไม่มีอะไรคืบหน้ากับสโมสรเดือนมกราคม แต่คนใกล้ชิดนะครับเขาเชื่อกันว่าทางเลือกเป็นไปได้ก็คือการเป็นฟรีเอเย่นต์สำหรับมาร์กีฮีนะนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นสำหรับการดึงกองหน้าเรื่องราวของอ่าอะไรนะอเล็กซานเดอร์โซรอสแล้วก็อีกคนหนึ่งอีกอร์เทียโกกองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็การแล้วก็มาร์กีฮีเนี่ยนะครับถ้าในข่าวของโรมาโน่อ่ะ เขาจะบอกเลยว่ามันมีมันมีสัญญาสุภาพบุรุษอยู่ แต่การเซ็นฟรีมีโอกาสเกิดขึ้น เพราะว่าเกฮีเนี่ยอาจจะให้โคนาเต้หมดสัญญา กับลิเวอร์พูลแล้วโคนาเต้ก็ออกจากลิเวอร์พูลเกฮีก็มาแทน มันอาจจะกลายเป็นทรงนี้ เพราะว่าตัวของเกฮีก็อยากจะคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีก กับคริสตัลพาเลซนะครับก็รอดูกัน คือเหรียญมันมีสองด้าน เหรียญมีสองด้าน แต่จะเลือกด้านไหนนะครับ ประมาณนี้นี่คือเรื่องราวภาพรวมของทีมช็อคเมื่อคืนตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฮาวิเอเรียตนะครับ ผมมีเวลาไม่เยอะนะ เพราะวันนี้ต้องยืนเวรคือเรื่องราวของฮาวิเอเรียตนะครับ วันนี้อาร์เนอ สล็อตนะครับได้ออกมา ชัดเจนเช่นกันนะครับอาร์เนสล็อตได้ตอบประเด็นของฮาวิเอเลียตชัดเลยนะครับฮาวิเอเลียตนะครับยังคงเป็นนักเตะของแอสตันวิลล่าในรูปแบบการยืมตัวและเขาควรจะอยู่ที่นั่นจนจบฤดูกาลนะแต่ตอนนี้นะครับสิ่งที่ผมคิดก็คือมันเป็นเกมที่ยากนะครับที่มีที่จะต้องเล่นในเกมนี้ในผู้เล่นที่มีข้อจำกัด ปัญหาการบาดเจ็บของอีซักนะครับที่ขาหักนะครับแล้วก็เข้ารับการผ่าตัดไปเรียบร้อยแล้วคือเรื่องของอีซักเนี่ยถ้ามีอัปเดตมากกว่าเดิมผมจะอัปเดตให้นะคืออะไรที่มันเหมือนเดิมผมจะยังไม่อัปเดตให้นะครับทีนี้ผมจะบอกว่าในส่วนของการกลับมาลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับตามตามกฎของฟีฟ่านะเอเลียตนะครับมีอุปสรรคเลยเพราะอะไรอ่ะกฎของฟีฟ่านี่เขาห้ามเล่นสองสโมสรในฤดูกาลเดียวนะครับก็เคยเล่นในกับลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับแล้วก็ไปเล่นกับวิลล่าจะกลับมาลิเวอร์พูลอีกก็เหมือนกับเล่นคือเหมือนกลับมาที่เดิมอ่ะแต่ในการตีความหมายนะครับก็คือง่ายๆเลยเอเลียตยืมตัวต่อไม่ได้ ก็ ดังนั้น ก็ต้องกลับมาอยู่กับลิเวอร์พูล นะครับหลักการง่ายๆเลยเพราะมันเล่นในกับลิเวอร์พูลไปแล้วก็เล่นในกับวิลล่าแต่กลับมาอยู่กับลิเวอร์พูลอะนะครับเล่นได้ และที่สำคัญนะครับถ้าอยู่กับวิลล่าต่อ จะดีกว่าเพราะต้องอยู่ไปจนจบเพราะสัญญายืมตัวตลอดฤดูกาลไงแต่ถ้าจะส่งกลับก่อนก็ต้องอยู่กับลิเวอร์พูลก็คือเล่นได้แค่สองสโมสรตามกฎฟีฟ่าฉะนั้นถ้าสรุปง่ายๆนะครับอูไนเอเมรี่เนี่ย ก็คงจะต้องปล่อยฮาวิเอเลียตกลับมาทรงมันจะออกตรงนี้ และลิเวอร์พูลก็คงจะไม่สามารถที่จะ ให้เอเลียตยืมตัวได้ต่อนะครับกฎของฟีฟ่ามันยืมตัวเล่นสองสโมสรฤดูกาลเดียวไม่ได้ทีเนี้ย ขายล่ะ กฎของฟีฟ่านะครับมันไม่มีทางเลือกอื่นไงนะครับไม่มีทางเลือกอื่นนั่นก็หมายความว่าวิลล่าไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาดละ ข้อแรกนะสองบังคับซื้อไม่เกิดละสามอาร์เนสล็อตนะครับ ไม่ได้ปิดประตูการใช้งาน ก็คงจะต้องกลับมาอยู่กับลิเวอร์พูลนั่นแหละทางเลือกเดียวเลยแหละและลิเวอร์พูลก็จะได้กำลังเสริม มันเป็นประโยชน์สูงสุดถ้ามาวิเคราะห์เชิงลึกจริงๆนะเอเลียตกับลิเวอร์พูล เอาตรงๆเลยนะครับเอเลียตกับลิเวอร์พูลเพราะว่ามันยืมตัวต่อไม่ได้ส่วนขายขาดเป็นเรื่องอนาคตนะครับก็สรุปเรื่องราวของฮาวิเอเลียตง่ายๆนะครับกับลิเวอร์พูลแหละนะครับเป็นกำลังเสริมประมาณนี้นะครับวิลล่าไม่ให้ไปต่อละ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอ่อการเซ็นสัญญากับตัวเลือกอื่นนะครับในพอดแคสต์ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับเขาได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับลิเวอร์พูลไม่ได้มองเฉพาะนักเตะที่ เฉพาะเซเมนโยหรอกคือเรื่องราวในรายการทีมทอล์กนี่ปลุกกระแสเวเนซุสจูเนียร์ชัดๆเลย รายงานจากรายการทีมทอล์กนะครับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับได้เปิดการคุยกับเอเย่นของเวเนซุสจูเนียร์เมื่อวานนี้ผมขึ้นหน้าปกในข่าวการย้ายทีมนะและเวเนซุสจูเนียร์นะครับเปิดโอกาสสำหรับการมาเล่นในพรีเมียร์ลีกจริง ปัจจุบันนี้นะครับค่าเหนื่อยของเวเนซุสอยู่ที่ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยจ่ายค่าเหนื่อยเท่ากับโมซาลาห์ประเด็นคือเชลซีก็จะแข่งขันในดีลนี้นะครับทำไมเวเนซุสจูเนียร์นะครับเป็นปีกซ้ายที่ดีที่สุดตั้งแต่ยุคของซาดิโอมาเน่ถ้าลิเวอร์พูลเซ็นจริงนะครับเวเนซุสจูเนียร์เนี่ยเป็นดีลที่ดีมากเขาคือ ปีกซ้ายอันดับหนึ่งของโลก ตอนนี้การโจมตีทางกลับซ้ายอันดับหนึ่งของโลกเวนิซิอุสจูเนียร์ตรงและอันตรายถ้าลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับเวนิซิอุสจูเนียร์ได้จริงนะครับนี่คือดีลที่สุดยอดดีลซูเปอร์สตาร์ระดับโลกทีนี้ประเด็นคือค่าตัวหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดล้านปอนด์ในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหกลิเวอร์พูลกล้าลงทุนไหม กับเวนิซิอุสจูเนียร์นะครับผมสรุปเร็วๆเลยนะสิ่งที่ลิเวอร์พูลคุยกับเอเย่นน่ะไม่ใช่ลิเวอร์พูลทีมเดียวแต่มีแมนซิตี้และทีมอื่นด้วยนะครับทีนี้ผมสรุปสำหรับลิเวอร์พูลก็คือ ลิเวอร์พูลไม่ได้เซ็นกับเซเมนโยละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เปิดการเจรจากับเอเย่นของเวเนซุส ค่าตัวในการย้ายทีมหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดล้านปอนด์นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่ใกล้เคียงกับซาดิโอมาเน่มากที่สุดนะครับและดีลนี้นะมีโอกาสเป็นไปได้นะครับก็เรียกว่ายกระดับลิเวอร์พูลทันทีแจ้งคร่าวๆประมาณนี้นะครับ <coughs> หมดหรือยังวันนี้ผมมีเวลาไม่เยอะนะครับ ก็ ปิดท้ายเลยเนาะ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันไปเลยนะครับเป็นเรื่องราวของโมซาลาห์นะครับคือตอนนี้นะครับเรื่องราวของโมซาลาห์นะครับคือในทีมชาติอียิปต์นะครับมันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะผมจะสรุปแบบเร็วๆนะครับว่าประเด็นที่ทีมชาติอียิปต์ชนะนะครับโมซาลาห์ยิงประตูชัยเนี่ยนะครับคือโมซาลาห์เนี่ยนะครับอย่าพึ่งพาโมซาลาห์มากเกินไปคือโมซาลาห์ก่อนไปแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะฟอร์มไม่ดีแต่ตอนนี้โมซาลาห์นะครับกลับมายิงประตูได้ทีมชาติอียิปต์นะครับตอนนี้นะมันในทีมอ่ะมันก็มีหลายๆเรื่องเนาะแต่ข้อกังวลก็คืออย่าพึ่งพาโมซาลาห์เยอะและที่สำคัญนะครับโมซาลาห์นะครับอาจจะช่วยทีมไม่ไหวด้วยอายุแล้วก็สำหรับโมซาลาห์ในตอนนี้นะครับก็ชัดเจนสำหรับการไม่ย้ายออกจากลิเวอร์พูล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก อะไรก็เกิดขึ้นได้อันนี้ก็เป็นในส่วนของโมซาลาห์นะแต่ทีมชาติอียิปต์ยังได้ไปต่อนะครับแต่ถ้าเกิดตกรอบเมื่อไหร่โมซาลาห์ก็จะกลับมาช่วยลิเวอร์พูลต่อไปนะครับก็เอาเป็นข่าวสุดท้ายประมาณนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลในเช้าวันนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยหาเวลาไลฟ์สดกันใหม่นะครับแต่วันนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือการคุยกับเอเย่นของเวเนซุสจูเนียร์นะครับค่าตัวในการย้ายทีมอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดล้านปอนด์เดี๋ยวค่อยค่อยหาเวลาไลฟ์สดกันนะครับ ผมขออนุญาตไม่ตอบคำถามนะครับขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ